เฮ้ย เฮ้ยโยนเล่นอย่างนี้ได้ไง ในนี้มันมีน้ำนะเว้ยแก น้ำเต็มเลย
แก้วนี้มันไม่หกซะหน่อย
อ๋อมันไม่หกเหรอ อ้าว ไม่หกจริงด้วย วันนี้ค่ะจะมารีวิวแก้วน้ำค่ะของแบรนด์ CIVAGO ขนาดใหญ่จุจุจุ ยี่สิบหก ออนนะ ใส่น้ำหวานอย่างเงี้ยแก้วใหญ่จุจุไปเลยค่ะ ด้านในของเขาทุกคนเปิดให้ดู เขาจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเห็นขาวๆไหม แล้วนิดนึงนะมันมีน้ำหวานขาวๆตรงนี้ค่ะ เขาจะไม่ใช่เป็นสแตนเลส pure ๆนะ แต่เขาจะเคลือบเซรามิกให้อีกชั้นค่ะทำให้เวลาที่เราใส่พวกน้ำหวาน กาแฟ เครื่องดื่ม ชาเขียวมัทฉะทุกคน กลิ่นมันจะไม่ติดกับภาชนะค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบรนด์อื่นที่เป็นสแตนเลส pure ๆเลยเนี่ย มันล้างออกยังไงเท่าไหร่อะกลิ่นก็จะติดใช่ป่ะแต่เนี้ยกลิ่นติดน้อยมากค่ะ เก็บความเย็นเนี่ยก็เก็บได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ น้ำแข็งเนี่ยถ้าสมมติเราใส่เต็มแก้วอะมันก็จะเหลือประมาณหนึ่งส่วนสามนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นความร้อนเนี่ยยังไม่เคยใส่ความร้อนเต็มๆนะทุกคน แต่ว่าจากที่ใส่น้ำอุ่นเนี่ยก็จะได้ประมาณน่าจะประมาณครึ่งวันนะ และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ค่ะทุกคนเขาจะเป็นแบบซิลิโคนตรงก้นแก้วให้ทำให้เวลาที่เราอะไปวางทุกคน มันจะไม่มีเสียงดังกระแทกเป้งๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ลื่นง่ายด้วยค่ะ หลอดเขามันจะเด้งดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มันจะมุบเข้ามุบอย่างนี้ได้ทุกคนนี่ทำให้เราสามารถพกใส่กระเป๋าได้ น้ำข้างในไม่หกค่ะทุกคน สมมติเวลาที่เราทานอยู่เนี่ย เราหมุนออกใช่ป่ะ แล้วเราก็เอามาหมุนปิดตรงนี้ได้เลยนี่ เขาจะมีช่องปิดให้แบบนี้น่ารักมาก แล้วให้ดูแก้วใกล้ๆทุกคน เห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบเคลือบเป็นประกายมุกมุก glitter glitter แบบเนี้ยสวยมากเลยนะคะ ดีไซน์ดีมาก แล้วก็อย่างพวงกุญแจหูห้องหูหิ้วอะไรเงี้ยเขาก็แถมมาให้ด้วยค่ะ จากที่เราลองใช้นะแบบเอาใส่ไว้ในเบาะมอเตอร์ไซค์เนาะแล้ววันนี้อากาศร้อนด้วยทุกคนก็จะมีการคายน้ำออกมานิดนึงนะคะ ก็จะมีแบบเป็นไอไออยู่ที่ฝาแก้ว แต่ถ้าเกิดอยู่ในห้องแอร์ปกติเนี่ยมันจะไม่คายน้ำออกมาค่ะ แต่ถ้าแบบเราไปอยู่อากาศร้อนๆหรือถือไปเดินข้างนอกเนี่ยคายน้ำแน่นอน แล้วก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะทุกคน ใครที่สนใจนะสิริแปะตะกร้าไว้ให้นะคะ อยู่ตรงนี้เลย